บอยนะ อันนี้มาพูดถึงบอยเนาะ ก็ออกมาตอบโต้แม่ทัพ กุ้ง เออ ว่าแม่ทัพกุ้งอ่ะ บอกว่าที่แรกว่าขอสามวัน เป็นห้าวันใช่ไหมคะ ขนาดห้าวันนี้ยังเสียหายขนาดนี้ เออ อะไรอย่างนี้ เออ หนึ่งมา บอยเขาบอกว่า ประเทศกัมพูชาเสียหายจากลูกบึ้มของประเทศไทยอ่ะ จะรับผิดชอบยังไง เออ อะไรอย่างนี้แหละเนาะ อืม อ่ะ อย่างนี้บอยจะเล่าให้ฟัง เผื่อว่า เอ่อ บอยคุยกับคนอื่นไม่เข้าใจ เออ บอย ฟังนะ แล้ว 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 แล้วกัมพูชาน่ะ ยิงมารอบกัดคนไทยแบบสุ่มสี่สุ่มห้าน่ะ คนอื่นเขานอนหลับอยู่ดีๆเงี้ย ยิงเข้ามาเงี้ย อืม แล้วเขาเสียเนี่ย ทรัพย์สินเนี่ย แล้วก็คนด้วยเนี่ย ถามต้องถามว่ากัมพูชานี่จะชดใช้ยังไง เนาะ จะชดใช้ยังไง อืม ตัวเองเสียหายแค่นั้น คนไทยเขาเสียหายเยอะกว่านั้นอีก เนาะ มาถามคนไทยว่าจะชดใช้ยังไง เนาะ แล้วที่กัมพูชาน่ะทำกับคนไทยเยอะกว่านั้นอีก เนาะ แล้วกัมพูชานี่เป็นคนเริ่มก่อน ชอบกัดข้างหลัง อืม ต้องถามไปว่ากัมพูชานี่จะชดใช้ยังไง เนาะ จะชดใช้ให้คนไทยยังไง ไม่ใช่ว่าแต่บ้านกัมพูชาเสียหาย คนไทยก็เสียหาย ทั้งๆที่คนเริ่มก่อนคือกัมพูชาเริ่มก่อนซะด้วยซ้ำ เนาะ อืม แล้วก็มาบอกว่าคนไทยนี่กระหายสงครามนู่นนี่นั่น โอ้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ระวังเหอะเดี๋ยวจะเจอประเทศอื่นไม่มีหรอกค่ะ ประเทศอื่นกับคนไทยไม่มีหรอก ส่วนมากที่เห็นก็มีแต่กัมพูชานี่นะ เนาะ งี่เง่า เออ ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นของคนอื่นไม่ใช่ของตัวเองแล้วอยากได้ ประเทศอื่นเขาไม่มีหรอก ประเทศอื่นเขามีมารยาทเขามีหนังสือเขาเรียนหนังสือ เนาะ เออ เขาไม่ได้อยากได้ของคนอื่นเขาขนาดนั้น แล้วประเทศอื่นจะมาอยากได้อะไรของคนไทยไม่มีหรอกค่ะ เนาะ อืม มีแต่ประเทศกัมพูชานี่แหละอยากได้ของคนไทยอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นตั้งแต่เขาพระวิหารแล้วเนาะ เออ ชุดเชิ้ตก็เอาของเขาไปเคม เนาะ แล้วก็มโนว่าอันนู้นอันนี้อันนั้นอันนั้นก็ของตัวเองหมดเลย เออ โอ้ยอีพ่อ เออ อย่าให้คนไทยไปชดใช้ค่าเสียหายอย่างงู้นอย่างงี้บ้านเรือนตัวเองเสียหาย เออ ประเทศตัวเองเสียหายอะไรเงี้ย อืม <laughs> อืม แล้วบอกว่า ทีทีอะไรนะ ที่ที่ที่คนไทยไปทำตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้ตัวเองคนไทยเป็นคนเริ่มก่อนคนไทยแกล้งตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็มึงไม่เคยไปหันดูบ้านของมึงไง ไม่เคยไปหันดูประเทศของมึงไง อืม คนไทยน่ะเขาไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นกับหมากูบอกไว้ก่อนเขาเป็นราชสีห์เนาะต้องฟังไว้เลยเขาเป็นประเทศที่ใหญ่กว่าประเทศของกัมพูชาตั้งสี่เท่าเขาไม่จำเป็นจะต้องไปอยากได้อะไรของกัมพูชาเขาไม่จำเป็นจะต้องไปแกล้งขอทาน เนาะ เออเขาไม่จำเป็นคนไทยเขามีศักดิ์ศรี อืมทหารเขาเป็นนักรบ เนาะ ไม่เหมือนฝั่งนู้น ไม่ได้เรียกทหารฝั่งนู้นน่ะเขาเรียกอสรพิษแว้งกัดมารอบกัด มึงต้องเข้าใจอย่างนั้นด้วย เออ การกระทำของพวกมึงพวกมึงจะคิดว่ามึงเป็นเสือหรือเป็นราชสีห์หรือยังไงการกระทำของกูกูคิดว่าเป็นหมาจรจัด เนาะกูคิดแบบนั้นเลยการกระทำของกูนี่หมาจรจัดมึงต้องไปบอกคนอื่นเขาแบบนั้น อืม เออ สรพิษแว้งกัดการกระทำของกูเนี่ยมึงต้องไปบอกแบบนั้น เออ จะคิดว่าตัวเองเป็นคนดีเลิศเลออืมรับบทเหยื่อนู่นนี่นั่นแต่ที่ตัวเองทำคนอื่นเขาให้พูดถึงบ้าง เออให้มาพูดถึงบ้างว่าเออกูก็ไปทำคนไทยก็อย่างงู้นอย่างงี้เออการกระทำของกูอย่างงู้นอย่างงี้เออมึงต้องไปพูดอย่างงี้บ้างไม่ใช่จะออกมาตะประนามคนไทยคนไทย เออโทษแต่คนอื่นแล้วเมื่อไหร่ตัวเองจะผิดคะ เนาะอืม